สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายค่ะทักทายกันยามมื้อเช้ากับชุดเหมาเหมาราคาบาทใจเนาะจ้ะเนาะ กะโอ้ยมือหนึ่งอีกการ นภากะกราบขออภัยเด้อจ้ะเมื่อวานนี่จ้ะกราบขออภัยหลายๆจะพาลูกไปหาหมอจ้ะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้เนี่ยโอ้ยชุดร้อนเงินเลยค่ะพี่น้อง <laughs> อันอันชุดแม่ค้าร้อนเงินค่ะพี่น้องจัดคู่จ้ะจัดแพ็กเกจเนาะจ้ะเนาะจัดคู่จัดแพ็กเกจค่ะชุดเหมาเหมาจ้ามีสี่ชุดเองเด้อค่ะเด้อจ้ะ กะอันท่านได้สนใจกระทักทายมา นภาแนะนำโทรเด้อค่ะพี่น้องเด้อจังสิเร็วเนาะจ้ะเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูกันจ้ะราคาสิเป็นจังไดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชุดที่หนึ่งกันเลย อันนี้รากเต็มเนาะจ้ะอันนี้อ่า สำหรับตัวนี้ก็จะน่ารักตุมุติมิจ้ะ นี่ก็ด่างอยู่เด้อจ้ะด่างอยู่ค่ะ อันนี้ก็ด่างจ้า แล้วก็อันนี้ก็ฮาร์ปค่ะ อันนี้ก็สวยๆเนาะอันนี้ก็คือชุดที่หนึ่งเนาะ อันนี้ก็คือต้นที่ที่หนึ่งค่ะแล้วก็มาต้นที่สองค่ะอันนี้ใบแรกเพิ่นเนาะ ใบแรกค่ะ อันนี้สูงฟุตนะหนึ่งฟุตเนาะค่ะประมาณหนึ่งฟุตเลยค่ะ แล้วก็นี่เนี่ยจะเป็นใบที่สองจ้าสำหรับชุดที่หนึ่งเนาะอันนี้ก็เป็นใบที่สามค่ะ อันนี้ใบที่สี่เนาะก็มีเขียวก็สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะอันนี้ก็คือเสน่ห์ของไม้ใบนะคะเพื่อนๆจ้ะ แล้วก็อันนี้หลอดใหม่กำลังจะขึ้นมาค่ะโผล่พอวอเพเวขึ้นมาแล้วจ้ะอันนี้ก็คือ ต้นอวบๆเลยจ้ะใสปิ้งเลยค่ะโคนเงาเขาเนาะอันนี้รากเต็มกระถางจ้ะ ตอนแรกมีมันเป็นกระถางสี่นิ้วเนาะเอาออกจากห้องชำออกจากตู้อบจ้ะ เราชำไว้ค่ะรากเดินดีแล้วสองเดือนจ้ะ แล้วก็มาเปลี่ยนกระถางเป็นแปดนิ้วจ้ะจากห้าสี่ห้านิ้วมาเป็นแปดนิ้วจ้ะเนาะ เพราะว่าเขาต้องการสารอาหารเพิ่มขึ้นจ้ะเราก็ต้องใส่สารบำรุงเนาะเพื่อจะให้เขาเจริญเติบโตไม่ชะงักจ้ะไม่ชะงักการเจริญเติบโตเนาะอันนี้ก็คือชุดที่หนึ่งจ้ะ ชุดที่หนึ่งนี้นะคะปล่อยอยู่จ้ะพันห้าร้อยจ้า ท่านใดสนใจก็ทักทายมาเด้อจ้ะ แม่ค้าก็ห่อนเงินขนาดจ้ะพี่น้องเอ้ย เออ ลูกไปหาหมอมาจ้ะเนาะอันนี้ก็คือผ่านไปจ้าชุดที่หนึ่งค่ะ อันนี้แล้วก็จะมาชุดที่สองเนาะจ้ะ ชุดที่สองนี่ก็โอ้ยงามหลายนะจ๊ะลวดลายสวยงามตามท้องเรื่องค่ะ <laughs> นี่สิเว้าลวดลามตาม <laughs> ลวดลายอันงดงามตามท้องลายบ่หรือจังใดก็แล้วแต่สิจินตนาการไปเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะไปเพิ่นเนาะน่ารักน่ารักนะคะตุโมติมิตะเมาะเตแมะจ้ะนี่ด่างทุกใบค่ะด่างเหลืองอ้อยเลยจ้ะสำหรับอันนี้ก็ฮับฮับจ้ะเนาะอันนี้หลอดใหม่ก็ขึ้นมาค่ะในสามใบหนึ่งหลอดเนาะ สำหรับชุดที่สองจ้ะ อันนี้ต้นที่สองจ้ะต้นที่สองเนี่ยบักใหญ่จ้ะพี่น้องสูงประมาณฟุตกว่าค่ะสี่สองฟุตพุ่นละจ้ะเนาะต้นใหญ่ขนาดเลยจ้ะ อันนี้ก็น้องเขาจะเป็นด่างเขียวเด้อจ้ะเขียวติดติดหูจ้ะอันนี้ยังไม่เห็นเท่าไหร่เนาะอันนี้ยังไม่ค่อยเห็นจ้ะแต่สำหรับอันนี้ก็จะติดหูทุกใบเด้อนี่จ้ะประมาณนี้เนาะนี่ค่ะหูอยู่มองใดแล้วโอ้ย <laughs> หูอยู่ใส่แล้วพี่น้อง อยู่ใส่แล้วนี่นี่เห็นไหมคะนี่จะติดอันนี้เขาเรียกหูเนาะตรงนี้เขาเรียกสะดือเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะด่างติดหูจ้า สำหรับใบนี้ก็จะเป็นเปื่อๆจ้ะก็จะด่างติดหูเหมือนกันเนาะจ้ะ ถ้าแนมแนวนี้ก็จะเห็นอยู่เนาะจ้ะอันนี้ก็เหมือนกันจ้ะก็จะด่างติดหูเนาะจ้ะ อันนี้ใหญ่ค่ะต้นใหญ่เนาะใหญ่มากๆรากเต็มพี่น้องจ้ะ รากคดลวนควรอยู่ได้หันเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คือต้นชุดที่สองจ้ะ แล้วก็จะมาชุดที่สามจ้ะ อ่าชุดหนึ่งกับชุดสองนี่ก็ ชุดละพันห้าเนาะจ้ะ สำหรับชุดที่สามจ้าสำหรับชุดที่สามเดี๋ยวก็โอ้ย ด่างเหลืองทองจ้ะพี่น้องจ้ะด่าง อ่าตอนแรกมีสี่ใบเนาะนภาตัดออกจ้ะดัดออกเพื่อว่าจะให้น้องเพื่อนอ้วนๆจ้ะ จะให้น้องเพื่อนอ้วนๆเนาะอ้วนๆเลยจ้ะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะอันนี้เหลืองค่ะเหลืองอ้อยเลยเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อจ้ะอืม เหลืองเหลืองอลามตามท้องเรื่องเลยจ้ะ อันนี้สวยงามมากๆเลยจ้ะทุกคนจ้ะส่วนสำหรับอันนี้น้องก็จะเป็นด่างเขียวเนาะเขียวติดหูจ้ะติดหูทุกใบเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าแพ้แวนี่นะจ้ะก็จะเป็นเหมือนต้นใหญ่เลยจ้ะเขาก็จะด่างติดหูแทบทุกใบเลยจ้ะเนาะอันนี้ชุดที่สามจ้า ชุดที่สามนี่นะปลาปล่อยอยู่พันหกร้อยจ้าชุดที่สามเนาะพันหกร้อยบาทจ้ะ สำหรับชุดที่สี่จ้ะ ชุดที่สี่นี้ต้นนี้ก็จะเหลืองค่ะด่างเหลืองเนาะแต่เหลืองน้อยจ้ะอันนี้ก็จะติดหูทุกใบจ้ะ ติดหูพะวอแพะแวะประเจาะไปแจะทุกใบค่ะก็ถือว่าแบบน้องเขาด่างอยู่แล้วเนาะ ก็ด่างก็ด่างอืมไม้ด่างก็จะด่างไปทั่วที่ทั่วแดนเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือต้นเลขค่ะต้นเลขของชุดที่สี่จ้ะ เบิ่งด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะด่างงามขนาดจ้ะพี่น้องอืมใบนี้หาบคือกันได้จ้ะนี่ใบนี้นี่สิหาบเหมือนกันที่นภาตัดออกเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะชุดที่สี่เบอร์สี่จ้ะ เนาะอันนี้ก็คือพันหกร้อยเหมือนกันจ้า คุ้มจ้ะพี่น้องคุ้มคุ้มจ้ะ คุ้มมากๆเลยเนาะ ก็เฉลี่ยแล้วก็ตกแล้วเจ็ดร้อยกว่าบาทนิดๆเองจ้ะเนาะ ท่านใดสนใจก็ทักทายไต่ถามนภามาเด้อจ้ะเด้อจ้ะ ช่วงนี้ไม่ค่าฮอนเงินขนาดพี่น้องอืมพาลูกไปหาหมอหมู่ว่านี่เนาะจ้ะเนาะจ้ะ สนใจทักทายมาเด้อจ้ะเด้อจะสุปล่อยเวลาให้ซานานเด้อค่ะเพราะฉะนั้นมันสิเบิดก่อนเด้อจ้ะเบิ่งในต้นไม้บุญภาต้นไม้คุณภาพทั้งนั้นเลยจ้าพี่น้องเอ้ยจ้ะ ทักทายไต่ถามกันมาเด้อจ้ะชุดหนึ่งสอง ชุดที่หนึ่งและชุดที่สองเนาะชุดละพันห้าร้อยจ้ะ อ่าชุดที่สามและชุดที่สี่พันหกร้อยจ้า คุ้มมากๆเลยจ้ะชุดนี้เนาะชุดเหมาเหมาจ้ะทุกคน ชุดเหมาเหมาเลยจ้าจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะท่านที่ติดตามจ้ะ กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้นภานำเลยเด้อจ้ะอ่า ถ้ามีอิหยังกติชมนภาได้จ้ะแวะพูดคุยกันได้ซื้อบ่ซื้อบ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะทักทายพูดคุยกันได้จ้ะ อ่าสำหรับหมู่ว่านนี่เนาะจ้ะเนาะนภาพาลูกไปหาหมอจ้ะนภากะอัน กราบขออภัยเด้อค่ะลูกค้าเพิ่นเอฟต้นไม้มาจ้ะแต่ว่านภาบ่ได้ส่งเนาะจ้ะเนาะกลับมาเมื่อคืนนี่ก็เกือบสี่ห้าทุ่มจ้ะ มื้อเช้านี่ก็ตะลีตะเหลือกตื่นแต่ดึกๆเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเนาะจ้ะนภาก็กราบขออภัยเด้อจ้ะลูกค้าที่เพิ่นเอฟมาจากอเมริกาเพิ่นเด้อพี่น้องจ้ะ อ่าสำหรับคุณน้อยเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ได้ซื้อบอนกระดาษด่างต้นหนึงแล้วก็ อิหยังแล้วนภาก็จำบ่ได้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งในบัญชีกันเนาะจ้ะมื้อนี้จ้ะ จ้ะนภาก็กราบขอบพระคุณหลายๆจากคุณน้อยจากอเมริกาจ้ะ แล้วก็คุณบุญถาวรโอ้ยบ่แม่นพี่น้อง <laughs> เปลี่ยนชื่อให้กับเจ้าแล้ว <laughs> คุณถาวร โอ้ยกราบขออภัยหลายๆแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> คุณถาวรจากคุณถาวรจากนครนายกเนาะจ้ะเนาะอันนี้ลูกค้าประจำเด้จ้ะนี่เพิ่นซื้อต้นไม้ซื้อง่ายง่ายจ้ะพี่น้องเพิ่นซื้อต้นไม้นำนภาเนาะจ้ะเนาะ <laughs> คุณถาวรจ้ะเพิ่นซื้อต้นไม้รอบหนึ่งรอบสองรอบสามนี่เด้พี่น้องจ้ะเนาะ ก็โอเคค่ะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็อันนภาก็กราบขอบพระคุณหลายๆจ้าเดี๋ยวนภาสิไปแพ็คต้นไม้ก่อนเด้อจ้าเด้อจ้ะโปรดติดตามตอนต่อไปจ้ะนภามีต้นไม้ทึกๆมาจ้ะ อีกประมาณมือสองมือล่ะค่ะนภาสิลงต้นไม้อ่า อ่าต้นละห้าสิบหกสิบบาทเนาะจ้ะติดตามเด้อจ้ะเด้อกดติดตามไว้เด้อจ้ะเด้อจ้ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าเธอเหนื่อยนัก หยุดพักเสียก่อน ล้มตัวลงนอนแนบตักเช้านี้จะหนาวจะร้อนจะคอยพัดวีหลับฝัน